สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแชร์นะคะข้อมูลนะคะสำหรับคนที่ชอบทานปลานะแล้วก็ก้างปลาติดคอนะคะทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะเราก็จะมีทริคดีๆมาบอกนะคะตามไปดูกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เพิ่งจะหาหมอเสร็จนะคะก็คือ เราเนี่ยก้างปลาติดคอเนอะเมื่อวันเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าก็เลยมาหาหมอนะคะคืออยากจะบอกทุกคนว่าเวลาแบบก้างปลาติดคอนะคะ
ปลาติดคอใหม่ๆเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะทานข้าวหรือของแข็งหรือไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวสวยอะไรก็ตามนะคะเพื่อที่จะแบบดันก้างปลาเข้าไปในคอเรานะคะเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนแบบเพิ่มการอักเสบในลำคอเรามากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะแบบล้วงคอ คือเหมือนแบบให้อ้วกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือมันจะทำให้เหมือนแบบก้างมันก็จะ แบบว่าไหลลึกลงไปทำให้แบบเวลามาหาคุณหมอเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นนะคะก็คือคุณหมอมองไม่เห็นแล้วก็ไม่สามารถที่จะล้วงก้างปลาออกมาได้นะคะคุณหมอก็เน้นเลยว่าไม่ควรที่จะแบบเอ่อกินข้าวชามใหญ่ๆอัดเข้าไปนะคะเพื่อที่จะดันให้ก้างปลาเนี่ย ลงไปนะคะก็ควรที่จะรีบมาหาหมอทันทีค่ะ
ใครที่แบบเออทานกลางคืนนะแล้วแบบว่ามีก้างปลาติดคออย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็แนะนำว่าเออก็ไม่ควรที่จะแบบทานอะไรระหว่างกลางคืนนั่นแหละก็คือให้หยุดเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้ก็คือค่อยมาพบคุณหมอได้นะคะ
สำหรับค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะคะก็อยู่ที่ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทนะคะโชคดีนะคะที่เรามีประกัน Allianz นะคะสำหรับใครที่สนใจจะทำประกันนะคะก็ไปที่เพจแอร์หมวดขี้งกได้เลยค่ะ
ส่วนสำหรับใครนะคะที่ทานปลาเข้าไปแล้วนะคะก้างปลาแบบชิ้นเล็กติดนะคะคุณหมอก็แนะนำว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยก็แบบให้รีบมาหาคุณหมอเลยนะคะส่วนถ้าเป็นกลางคืนนะคะก็เอ่อให้เราเนี่ยงดทานอาหารคืองดทุกอย่างก็คือแบบหยุดเอาไว้เลยคือเหมือนแบบพอรู้สึกว่าติดละก็คือแบบ พรุ่งนี้ค่อยมาหาคุณหมอเลยนะคะคือไม่ต้อง กินข้าวไม่ต้องอัดอะไรเข้าไปในท้องให้มันแน่นๆนะคะหรือว่าไปล้วงคอให้อ้วกหรืออาเจียนออกมานะคะอันนี้คุณหมอเน้นมากๆเลยค่ะคือสรุปก็คือให้รีบไปหาหมอนั่นเองนะคะเพราะว่า ถ้าไปหาเร็วยิ่งเร็วเท่าไหร่นะคะคุณหมอเขาก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยในการคีบก้างปลาออกมาให้เราได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะว่าถ้าเราอัดข้าวอัดอะไรอัดขนมอัดข้าวขนมปังขนมสาลี่เข้าไปเยอะเนี่ยก้างปลาเนี่ยมันก็จะแบบ ไหลลึกลงไปอีกแล้วทำให้ไม่สามารถที่จะแบบเออใช้เครื่องมือนี่คีบขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเครื่องมือของคุณหมอเนอะมันก็ลงได้แค่เหมือนแบบตื้นๆนะคะทุกคน ส่วนคุณหมอเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นก้างใหญ่อะแบบก้างปลาที่แบบเป็นแกนใหญ่ๆทุกคนนึกออกไหมคะแล้วก็แบบมีแฉกๆๆๆเนี่ย แกก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้คนไหนเนี่ยมีลักษณะก้างปลาใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยก็คือต้อง ผ่าตัดสถานเดียวเลยนะคะ คือส่องกล้องนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบเออสอดเข้าไปทางปากของเราได้เนาะ แล้วก็สำหรับในเคสของเรานะคะก็คือ สรุปก็คือของเราเนี่ย คุณหมอหาก้างปลาไม่เจอนะคะ แต่ว่าพอดีส่องกล้องเข้าไปเนี่ยมันก็จะเหมือนจะมีแบบรอยบวมรอยอักเสบบริเวณลำคอตรงช่วงนี้นะคะทุกคน อาการของเราก็คือจะเวลากลืนน้ำลายก็คือจะเจ็บนะคะ แล้วก็แสบนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเวลาทานข้าวก็เหมือนแบบมีเข็ม หรือว่าดื่มน้ำเนี่ยมันจะมีอะไรที่เหมือนแบบเข้าไปแทงแทงแทงตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนเคืองๆนิดนึงนะคะ แล้วคำแนะนำของคุณหมออีกอย่างนึงก็คือ ตอนนี้คุณหมองดให้เราทานของเผ็ดนะคะ แบบ ของที่ทำให้แบบ จัดจ้านรสจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณหมอเขาก็งดนะคะ แล้วก็โค้กเป๊ปซี่นะคะ แกก็ให้งดทานไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้คอเราอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคน สำหรับของเรานะคะ ขั้นตอนการรักษานะคะ อันดับแรกเลยก็คือคุณหมอเขาจะให้เหมือนแบบอ้าปากนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่เอ่อเป็นครีมเนอะแล้วก็เหมือนที่กดลิ้นเข้าไปนะคะข้อแรกอันแรกนะคะ คุณหมอเขาก็บอกเออมองไม่เห็นนะคะ เขาก็เลยเหมือนแบบแกก็บอกว่าเหมือนแบบน้ำลายเรามันแบบมันมีความเข้มข้นมากเกินไปนะคะ แกก็เลยเอาน้ำยาอะไรสักอย่างมาฉีด มันก็จะรู้สึกแบบชาๆปากนิดนึงอะเนาะ พอฉีดเข้าไปในในช่องปากนะคะ มันก็แล้วคุณหมอเขาก็เหมือนใช้ครีมอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็ส่องเข้าไปอีก เพื่อความเคลียร์ความเข้มข้นเพื่อให้เหมือนแบบเวลาส่องใส่เครื่องมือเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นภายในชัดเจนนะคะ อันนี้อันที่สองก็คือยังไม่เห็นอีกนะคะ เพราะเหมือนแบบน้ำลายเราข้นนะคะ พออันดับที่สามเนี่ย แกก็จะใช้เหมือนแบบ เป็นสายสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟ คือสไตล์เหมือนแบบเป็นสองกล้องนะคะ ทุกคน ก็คือสอดเข้าทางจมูกเรานะคะ เหมือนเข้าไปลึกเหมือนกันนะคล้ายๆเหมือนแบบตรวจโควิดอย่างนั้นเลยค่ะ เข้าไปปุ๊บเสร็จ แกก็ส่อง ก็มองไม่เห็นนะคะ ทุกคนก็คือสรุปหาก้างไม่เจอนะคะ ก็คือเห็นแต่บริเวณแผลที่เหมือนอักเสบแล้วก็บวมแดงก็เท่านั้นเองนะคะ ทุกคน
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ก้างปลาติดคอนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า